กินได้เลยบ่บ่ได้ยากใส่ผักใส่หยัง
ได้ผมบุกอุ้มมาไอ้ผมมันบุกอุ้มมือไหมครับ
เครื่องมือจบ
นะตามเดียว
เออเดี๋ยวถ้าเขามีบอลเตะเยาวชนเดี๋ยวสิให้เขาไปเขาไปในทีมเขานำ
ผมน้ำที่หลังลืมผมเลยเนี่ยตัวตัวใจบอลเนี่ย
เป็นเยาวชนบ้านผือเดี๋ยวบอกไอ้ว่าเอาเด็กน้อยเข้าไปนำมันเลยตัวมือกองหน้าเด้
ดีมเด้
อืมมันจำกัดอายุนำเด้จานอืม
กองหน้า
เอากับ 14นั่นแหละมันจำกัดมันบ่เกินนั้น
แล้ว บ่ให้เกิน บ่ให้เกินสิบห้า
เยาวชนน่ะบางนั้นเขาเตะผ่านมาแล้ว ตอนนั้นน้องก็มาอยู่ยัง
เดี๋ยวเขามันเตียอยู่ว่ามันทันเกินเลย
ป้าลูกผมใจไม่ได้ลูกงามๆบักจบสกอร์โคตรโง่เลย
เด้แต่ผมจบมันกูมันสิขับมาได้
เอาโกมันโหดเด้
มันเตะเอา
โกมันโหดเด้
ได้บอลเธอแทงไปก็กลางมันเป็นยิงกลางได้บอลทันที
โกมันโหดเด้หรอมันแหละ
จูนน่ะ
ก็ดีอะไปยิงเองเหรอ
บัวไอ้เนี่ยเด้อ
ถ้าไปไปยิงหนาเข้า
มักมีมักมีมันเปิดมาโคตรงามนะ
ตอนแรกผมมาเล่นนะผมไปเล่นที่มันปวดไหม
มีชุดคนใหญ่ก็เล่นบ่
นี่
นี่
หมีแต่เพิ่นบ่เล่นแฮง
คนใหญ่มีแต่เก่าๆอยู่นี่
บริแทงอยู่ไอปิน
บริหาร
บ้าบริแทง
ไอ้นั่นดิขาวๆดิ
เบียดใส่สองคนเนาะ
ไอ้ที่เราถอดเสื้อกางเกงขาวๆดิแล้วเราแห้งอยู่เด้อแต่ว่าบ่ปานใด
อ๋อ
อืมนั่นน่ะดี
โอ้
ดีอยู่
เราเรามันไงซื้อบริแทง
ที่ทรงที่ลงไปเรายิงได้
ไม่นะเข้ามาเอ้ยไม่ถึงก็มาให้ถึงแบบครับผม
คะแนนแฮงอยู่ลุงโจได้แน่น่ะในสนามอ่ะลุงโจคนที่เราใส่เสื้อขาวอ่ะ
อืมมันเป็นกัปตันอะ
บ่เพิ่นคล้ายๆว่าเป็นแบบเพิ่นแบบว่าเพิ่นซ้อมให้พวกนั้นไหม
save save ไงย่านนักกีฬาเจ็บไงเขาเลยต้อง
เออคันเล่นแฮงเพิ่นด่าเลย
save ร่างกายไว้
เพิ่นดูแลนักกีฬา
แม่นเพิ่นดูแลเด็กน้อยเด้
เป็นปกติละเป็นเป็นปกติของคนน่ะต้องเขาต้อง
เยาวชน
save นักกีฬา
ปกป้องเด็กน้อยนะ
เพราะที่แค่กีฬาไงเขาก็ต้องปกป้องไว้
เออผมว่าอยู่ตรงนั้นเนี่ย
คือเราจะไปแข่ง ก็ต้องเห็นให้นักกีฬาที่มีสภาพร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาแล้ว
แค่บอกให้ได้ซื้อมาหอยนี่แซ่บทุกอันเลย
หอยใครดีเลย
หอยลายไม่แซ่บ
แต่มันได้น้อย
อยู่ระยองหากินยากกันไหน
ดูดูหุ่นกินจนเบื่อเลยแต่
เห็นไหมครับมันหากินยากที่มันแพงอะ
ทุกกันที่ที่มันยังหากินยาก
เป็นบ่แม่นทีมัน หอยลายบ่ได้อยู่ในทะเลจ้ะ
แม่นบอก
แม่ครับ
มันอยู่น้ำจืด
ว่าเลยยอมว่าเป็นน้ำจืดเหมือนกัน
นั่นแหละมันหาบ่ได้
มันมันแยกเนี่ย
มันมีฟังน้ำเค็มกับน้ำจืด
มันน่ะ มันผสมกันนะ
อืม
แต่หากแต่มือบางมือหน้ามันต้องกินมันเต็มอ่ะสวยเลยเป็นหน้ามันสีฟ้า
อืม
มันหามันว่าถึงว่ามันหาซื้อง่ายอยู่แต่หากมันแพงมันมันหากินยากนะ
อืม
มันเลยซื้อไปกินยาก
เขาคัดนี่เขาคัดแต่กองหน้าหรือนี่เดี๋ยวเขาคัดทุกตำแหน่งบ่
ตำแหน่งแต่เล็กกองนาดีเขาให้เล่นกองนา
ตำแหน่งแล้วแต่คนที่เล่น
ไม่ว่าเด็ก
อืม
กองนาคมๆ
จบสกอร์สวยๆจบสกอร์ศูนย์
ไปคัดกูดอกแบบผม คนใจร้อยเปอร์เซ็นต์ขอแค่เงิน
เออกูป้าแต่ละลูกเนาะบอแทงออกซ้ายแทงไปทางคุณแบบยืนอยู่หน้าประตูนึงๆกับประตูนะบักหลายเที่ยไป
จบสกอร์ศูนย์ กูเนี่ยละเอาเตะเอาอะเดี๋ยวส่งไหนดีเอ้ย
เที่ยนึงกูก็ม่วนหลอกไอ้อันที่ว่าเสื้อส้ม
เสื้อดำเลย
เสื้อส้ม
อ๋อเสื้อส้มอีก
Dan Zab U.